นักกล้ามนักกล้ามนี่ โอ้โหเห็นปะ สวยงาม กล้ามยิ่งใหญ่เลย ใส่ม่วงลงไปก่อน ใส่เครื่องหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันเปรี้ยวครับ นะนี่ ทำไปกันเลย ข้าวคั่วครับลงไป พริกป่น แป้งนัว หนึ่งช้อน
เทพริกใส่รวมกันเนี่ยเด็ดข้วนให้มัน
ปึ๊บ ต้องหยอดปลาร้าพร้อม นี่ เอาไปเก็บ ใส่ลงไปหอมแดง ต้นหอม ผักชี นี่ไว้โรยหน้า เอาไปบาทนี่ นี่
ปลาร้าสูตรแม่บุญล้ำเหรอ
จัดไป
แม่บุญล้ำไม่หวานนะ
นี่
แม่บุญล้ำมัน
โรยลงไป ชี นี่ เรียบร้อยครับผม